ปึ๊บ
stream แบบต้องมีลิงก์เข้าไปดูดิหรือว่าจะให้คนอื่นดูด้วย
เออใครดูก็ได้ มันเช็ค OBS ก่อน เอาไว้หน้านี้ก่อนแล้วกัน โหยยังไม่ให้ตีมอย่างนาน
Stream H1 ดิเกม
เทสมันก็มา
เฮ้ยมัน stream ยังไงวะเดี๋ยวฝึก stream ลองฝึกเล่น
นี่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 
เพื่อ
เดี๋ยวแชร์ในกลุ่ม community อ่ะ ขึ้นปะ
ฮัลโหลบอกยังเอ๊ะ
แค่นี้นะ
ฮัลโหลแค่นี้นะ
ไม่เปิดเลย ไอ้นาคู
อันนี้ก็เปิดมาหน้า
แค่นี้นะ
เอ้ย
เกมแล้ว
จอดำอยู่เลย
เกม
จอดำอยู่
ว่า
ถ้ามึงจะเปิดแล้วมึง ปิดเสียงในเทียสไปเลย
เฮ้ยปิดเสียงไอเดียไม่ได้
เออขึ้นแล้ว
อะไร
ไม่ปิดไม่ปิด
เชื่อดิ แล้วค่อยมาคุยตอนเปิดเสร็จ
รักดักชแนลฮัลโหลแค่นี้นะ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะเกม
เป็นชื่อเล่นไหนสัตว์
5,300กว่าบาท
โอนแม่5,400ใช่ไหม
เปิดสักทีดิครับฮัลโหล
นั่นกำลังกดซื้อโหล
โอเค
แล้วก็ go to case ใช่ปะ
ไอเกม stream มาเนี่ย
กูอ่านถูกป่าวะ
เกม
ฮะ
stream มาเนี่ย
stream อยู่ใต้ทีเอสไง
ไม่โคตรเฟี้ยวอะ
เฮ้ยเดี๋ยวส่งให้พวกพี่เขตก่อน
ไม่โคตรเฟี้ยวอะ
เปิดคำว่า Open All นะเกม
อ่ะ
Open All เปิดกล่องทองมาก่อนเลย
เฮ้ยไม่เอากล่องทองไว้ก่อน
เออเปิดกล่องทองไปก่อนเลย
เปิดอไปเลย
เอา กล่อง47กล่องนี้ก่อน Open all
เกมเปิดนี่ไปก่อนดิเปิดกล่องทองไปก่อนเลย
ไม่เอาเอาไปลุ้นทีหลัง
ก็เปิดกล่องทองรู้เลยว่าได้อะไรเปิดกล่องโกอ่ะ
สวัสดีครับ10คน <laughs> เอาละขี้เกียจลีลา
ไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดนะเกม
เออ
ก็เพื่อนไม่โคตรเฟี้ยว
ไม่ต้องพูดไม่ได้เลย
ไม่พูด
เปิดยัง
เปิดเรื่อยๆอยู่นะ
เขาบอกว่าได้ โคตรเฟี้ยว
ได้ ของดีก็ไม่ต้อง
เฮ้ยเกม ไม่ได้เลย ไปมา
ลูกโม่มาแล้วอ้าวกูลืมขอโทษ
ไอเกมไม่เอา แบบ
อะไรนะ
auto รัวๆเลยอ่ะ
อะไรนะ
บอกให้เปิด Open All
อ๋อเหรอ ก็เนี่ย Open All ก็ นี่ไง
เย้
มันไม่ open มันไม่ได้ open all มัน
Open All มันไม่ได้เปิดทั้งหมดมันหมายถึงมันเปิดแล้วมันเห็นเรื่อย
เออ
38เออเนี่ยมันยิงเรื่อย
อ้าวเมื่อกี้เขากด Open All นะเว้ย เนี่ยเดี๋ยวต้องกด Open One
ไม่ต้องกดคำว่า don't เลย
ไหนลองกลับไปที่
back ใหม่ back ใหม่ไม่ต้องกดคำว่า don't นะยังไม่ต้องกด
open one นี้ open one นี้
Open all Open all Open all
Open All แต่แบบไม่ต้องอ๋อ
เนี่ยลองกดหมดแล้วเว้ย
ไม่ต้องกด All แล้วไม่ต้องกด
กด back กลับไปก่อนได้ไหม ได้อยู่แล้ว เฮียละ <laughs> แล้วกลับไปที่กล่องไงอะโหล
กด All อย่างเดียวแล้วมันขึ้น38เมื่อกี้เนี่ยก็ยิงรัวๆได้เลย
ๆเราเปิดต่อไปเลยช่างมันเฮีย
เอ้ยเมื่อกี้กลับไปที่กล่องไงวะ
ต้องกด don't อ่ะ
อ๋อรู้ละ
back character ไปกดคำว่า don't กดยิงรัวๆเลยอันล่างอันล่างไม่ใช่นี้
ล็อกล็อก
มันกล่องมันรีใหม่เรื่อยๆอ่ะ
เออช่างมันเปิดไปเลย
ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดไอ้นี่ดิ
เออเปิดเถอะ
แรง
เนี่ยเขาบอกว่าใน stream เขาบอกว่าไม่ต้องกดอะไร DONE อ่ะ
ไม่ต้องกดด้านล่างไม่ต้องกดด้านล่าง
เออ ไม่ต้องคลิกด้านล่างอะยิง
ก็รอกล่องมันมาเหรอ
ไม่ต้องคลิกด้านล่าง คลิกด้านล่าง
เห็นเกมคลิกตลอดมันก็เริ่มกล่องใหม่ดิ
ไหนอะกล่องมันก็ไม่เห็นมาเลย
กดอดิ
อ่ะ
กดออกเข้าใหม่อ่ะปล่อยมา รอเข้าใหม่ดูเกม
อ๋อ
เออเกมกดเถอะ
โอเคโอเคโอเครู้ละรู้ละ
เอโนโลสเปซ
อีกแล้วเจ็บ
หายไปนานเลย
ถ้า
รองเท้านี่
ไม่มีทองกับม่วงมา
มันโคตรเฟี้ยว
แต่น่าเห็นมันตกให้เองอะ
โอ้โหเสียงที่
<laughs>
ฮัลโหล มันมีสีทองไหมในกล่องเนี่ยเฮ้ย
ยังไง
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ม่วง
เอาเลยคัมภีร์ดิไม่โคตรเฟี้ยว
ม่วงกับทองอะ
มันคนเฟี้ยวเลย
เออโคตรเฟี้ยวดิ
มันเฟียว
มีกลิ่นละไอ้เหี้ย
เครดิตพี่ด้วยนะ
การันรถ
พี่กาลโลสวัสดีครับ
เครดิตด้วย
ฮัลโหลขอของดีหน่อย เย้กระเป๋ามาแล้วที่อยากได้
เกม
เนี่ยแต่ไม่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
อ้าวอ้าวยิงกล่องไม่แตกเฮ้ย
ของไม่แตกก็เปิด
ต้องกด back ออกมาหรือว่าไง
กระเป๋าอันไอ้เหี้ย 300 ไอ้เหี้ย
ไอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ต้องกด back ออกมาหรือว่าไง
กดแบ็คไปดิ กระเป๋าที่มันหาได้300
โหเสื้อนี้แม่งมาอย่างบ่อย ต้อง AR แล้วจังหวะนี้
เอาเลย โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
เกมไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ ทองไม่ออกเลยวะไอ้สัตว์
ไม่ได้
แวว
น้ำมันแวว
ยิง กล่องยิงไม่แตก
มันไม่ใช่ AR อเมริกาเก็บยิงไง สีทองเลยไม่ออกเว้ยเกี่ยวอะ โหล
สามกล่องท้ายถ้าทองรัวๆก็
ขอดีๆหน่อยครับ
สบายอ่ะ
แม่ง สีทองมีไหมครับในกล่องเนี้ย
ยิงขอบฟ้าเห็นปะ
มีไหมครับ
ขอบฟ้า
อะไรนะ
ขอบฟ้า
ไอ้เหี้ยมาแต่เกาะไอ้สัตว์เกาะที่เกมเนี่ย
ยิงตรงขวา ขวาไม่กล่อง
ใส่ซีแม็กอีกนะสองกล่องอะนะ
เขาบอกว่าลองท่องนะโมสามจบกาลาโรสอ่ะเกม
<laughs> เอาเราจบ
กล่องทอง AR ไม่มาก็นั่นแหละ
ไอ้อะไม่มาของทองเรียบร้อย
มาได้เวลา
อีเดฟฝรั่งมาแม่งออกกล่องสุดท้ายพอดีเลยเฮีย
สามกล่องสุดท้าย
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดไล่ไปแล้วกันเอาอันนี้กัน
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
โอเคโอเค ปิดไมค์แล้ว
เออปิดไปเลย
อ้าว what the fucking man
ได้อ่า
<laughs> คุ้มเว้ย
What the fuck
What the fucking man น <laughs>
ไม่
อี
ซื้อกล่องมาเท่าไหร่5,000เท่าไหร่
5,300
5,400
เออ5,335ไง เย็ดเย็ดโด
ปืน 4,500 ก็เหมือนกับขาดทุนประมาณ1,000อ่ะ
เฮ้ยเกม
ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาดได้หมวก
ขายของ
โอ้
มันได้กระเป๋ามันได้กระเป๋า
ได้กระเป๋าได้เกาะ
กระเป๋าได้หมวกเกาะก็ตัวละร้อยแล้ว
โอ้ สบายใจแล้วกู ขอบคุณพี่กาลรถมากเลยนะครับที่ ทำ Steam Wallet ให้ขอบคุณครับ
อ่า
เอาดิ ไม่โคตรเฟี้ยวเลย
ไม่คนเฟี้ยวพี่ดิวพูดดิพี่ดิวพูดดิ
ไม่โคตรเฟี้ยว
<laughs> เอากระเป๋านี้ไปใส่
บอกแล้ว เฮ้ยคอนเบิร์ตน่ะต้องให้เครดิตเป็นโคตรเฟี้ยวพี่นะ
ได้โหหมวกที่นี่ไม่มี5ใบ
คอนเบิร์ตอ่ะ
หมวกมันราคาเท่าไหร่
หมวกอันนี้หมวกแร350ป่ะเห็นในกลุ่มเขาขาย
ใหม่ ไม่ขาดทุนหรอก
เออ 300 300ไม่ใช่500หรอวะ
เสื้อ
สวัสดีครับสวัสดี 26 คนครับ
เสื้อที่มึงใส่ตัวละ100อ่ะเกม
ตัวไหน
ตัวเสื้อสีส้มอ่ะ
เนี่ยมี4ตัว
เออนั่นอ่ะ
เออโคตรคุ้ม
ก็ 400 แล้วอ่ะ
โอ้แต่อดอันเนี้ยอยากได้อันเนี้ย Holiday ช่างมัน เสื้อกางเกงนี่มี3ตัวนี่อีก3ตัว เชื่อว่าเมื่อกี้ตอนเปิด AR <laughs> ก็ปิดตาเลย
เออแม่งยิงรัวๆเลย
<laughs> เกาะพยาบาลมี3ตัว
เอาลิงก์ Steam มาดิเกม
แม่งโคตรเฟี้ยว
ลิงก์สตรีมใต้เทียส
เพิ่งเข้ามา ไม่ต้องหรอก
บอกเลยเกมคุ้มแล้วจริงได้5,600เนี่ยดูทรงแล้วแหละ
โคตรสบายใจอะพอ AR ออก
ไม่โคตรเฟี้ยว
มันจะเป็นลูกซองออกอ่ะ
ตุกตอออกก็นั่งเงียบๆอะพี่
ถ้าลูกซองออกง่อยงีดแต่กูบอกเลย
คนสวยเติมให้ดวงดีเลย <laughs> ขอบคุณครับ
โอเคคนสวยเติมให้ดวงดีเลย
คนสวยเฉย
What the fuck
น้ำแก้วเลย มึงเข้าไปดูมึงหยิบไปเลยชา
ไม่ปาเอา AR ใหม่ไปเล่นกัน ไม่ปิดแม่งอะติม
นี่ไงเกมเกาะ130
เกาะพยาบาลนะ
เออ
เฮ้ย
130เอา เสื้อเฮ้ยได้เสื้อดับเพลิงป่ะดับเพลิงสีดำดำเหลืองอ่ะได้ไหม
สีดำเหลืองไม่ได้
อ๋อสีส้ม130อ่ะกางเกงร้อยกางเกง40เกาะ เฮ้ยลูกโม่350นะเว้ย
ลูโม่ได้มาอันหนึ่ง
พระ
เออ
ว่า
ปะ
ยิงกันเถอะ
อีกสักชุด พระ
เออพาลักชุดดิ
เปิดเหรอ
อีกสักชุดปะ
เนี่ยทักพี่กำลังรถไปเลย
ไม่เอา
เอาป่ะ
ไม่เอา
อ๋อเนี่ยแววรวยมาแล้วเนี่ยวันเนี้ย
แววรวยวะเอาดิ
ไม่อะไม่รู้อะถ้าใจเองถ้ามันอยากเติมมันต้องเติมแบบไม่รู้ว่าขี้เกียจ เอามาก็เหมือนก็เอาถ้าเปิดได้มาก็เหมือนเอาเงินมาจมอีก
เด็ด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 
เอาเงิน 5,000กว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า
สบายจุย
ถ้าติดเกมแบบหนักๆอ่ะติดแบบหนักๆเลยนะติดแบบหนักๆเฮียก็ซื้อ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 งั้นอ่ะเลิก
เริ่ม
อ๋อโน
ฮะ
อันนี้เติมใช่ปะ
เติมเติม
ผ่อนลมหายใจเลยวะ
แล้วถ้าลูกซองออกมาก็น่าตึงอ่ะ
เชื่อว่าตอนเปิดกล่องมันแบบโคตรเซ็งไงเหี้ย
เฮ้ยกางเกง สีดำเลย
ซองน่าตึงแน่นอนเลย900 บาท
อืม
เฮ้ยถุงมือดำอะโคตรเฟี้ยวอะ
โคตรเบี้ยว
แม่งเปิดไม่ได้นี่เลยบอกว่าเปิดให้ได้เสื้อตำรวจหวยเอ้ย
เออเออใช่เสื้อเหมือนไม่ได้เลย
นี่ดูเกาะได้เยอะอยู่นะเกาะสี่ชุดอะ
เกาะสามตัว
โอ้โห
พยาบาลอ่ะ
400อะ400กว่าเกาะนี้เกาะผ้าเนี่ย120อะ
เกาะผ้าไหนอะ
เกาะเนี่ยด้านซ้ายน่ะ เกาะอีกตัวนึง
มาลุยดีกว่า ให้เกมมันเอา AMR ใหม่ไปเล่น
ดูด้วย
<laughs> จะบอกเลยไม่กล้าเปิดเองกลัวเจ๊ง <laughs> ป่ะป่ะไปเล่นกันเยี่ยมือสั่นเลย
เฮ้ยกระเป๋าเยอะว่ะเฮ้ยต้องซื้อต่อแล้วอย่างเงี้ย
และตี้เรามันเยอะเนี่ยทำไงเนี่ยโล
เนี่ยเอาใครเล่นบ้างอ่ะ
ที่เดิม
เนี่ยพาเอาไอโซไปเล่นด้วยก็ได้
เออเออ
เฮ้ยใครกินมาม่าวะ
เฮ้ยจะกินมาม่ามา
ไอ้แบงค์ เอามึงเอาต้มยำไปกินนะกูให้ ต้มยำกับคอหมูย่าง
อ๋อ
เรียกว่าคอหมูย่าง
ไง กินไหม กูว่าจะกินมึงเอาไป
เสื้อไม่ค่อยได้เลยนี่หว่า ได้เสื้อซ้ำ <laughs> ไม่มีเสื้อใหม่
เมนเข้าในเมนอยากได้เสื้อไอ้เนี่ยเสื้อตำรวจอ่ะ
แม่งก็เท่อยู่อะ เสื้อทหารอยู่เนี่ยเท่ละ
โนวันศุกร์กูเทรดทวิตนะ
เออ
ยืม ชวนมา
แล้ว
อยู่ในห้องใครวะตอนเนี้ย
ชวนมาดี
หมดแล้ว
เออลืมลืม
เล่นด้วยครับ
Go to skin bed ครับ this is
ดังนั้นเรานะ เสื้อตำรวจก่อน
อย่างนี้เกมอย่างนี้ต้องเกมต้องปล่อยแล้วแหละปีเสือ
ได้เสื้อตำรวจ เข้าไหม
ฮะ
เนี่ยเสื้อตำรวจอย่างเข้าอ่ะเฮีย ได้
ต้องซื้อเองแล้วพระ
ว่า
ดวงกันไปไม่ถึง
เออ
แต่แม่งก็เท่อยู่อะ
ถ้ากล่อง47กล่องแม่ง
นี่เกมแม่งเฮ้ยเกมไม่ครบชุดน่ะชุดหนึ่งอ่ะชุดน่ะของ
มานะมา
ไอตัวนี้แม่งได้มาอย่างบ่อย มาใส่กับอะไรวะ
เกมเซตหนึ่งอ่ะขายได้800นะเซตเราเองอ่ะ
ฮะพี่ เซตไหนอะ
เซต ดำส้มดำอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้เสื้อไม่ได้เสื้อมัน
ไม่ได้เหรอ
เออ
เฮ้ยนี่ไง
ได้อยู่เลยไม่ใช่
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวอ่ะ ส้มดำนะไม่ใช่เหลือง
อ๋อส้มดำ
กับหน้ากากมีหน้ากากอ่ะกับถุงมือ
เฮ้ยหน้ากากเกมเก็บดีกว่าเกมเคยอยากได้อยู่แม่งเท่ของหมวกครึ่งใบอะ
หม วกครึ่งใบอ่ะ
มีห้าใบ
ไม่ต้องขายเอาเก็บไว้ใช้เลย
ไว้จะไปเล่นด้วยนะจ๊ะ ได้ครับพี่กำลังรถ
พี่มีน พี่มีน
ฮะ
พี่ได้สั่งจอมันไปยัง
ไอ้มึงบอกนี้บอกไม่ให้เล่น
ฮะ
เวลาแลกเงินชอบคิดแพงบอกเลย
ได้สั่งจอมันไปยัง
จองอะไร
บอกชอบคิดที 15แลกเงินไม่ได้เลย
จอ
อ๋อเดี๋ยวจะซื้อเราจอ
แหมเขาไม่ได้ยินเลยมั้ง
7,500นะ
ใช่เหรอ
ไม่ดินเลยมั้ง
7,500เหรอ
เออเดี๋ยวไปรับ
ไปมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย Converse นี่น่าสนเลย
คอนเวิร์ตใช่ปะ
Converse
ไอจอ7,500ไอ144 144นี่มันดีตรงไหนอะมิน
สองคู่เว้ยคู่หนึ่งมันต้องให้ฟรีๆแล้วดิเกม
ตามเกมดิ
ร้อยนะ
เกมใช้144ว่ะ
ใช้
114ก็คือว่ามันนี่ไงความถี่มันเยอะกว่า60 เฮิร์ตซ์ไง
เออพี่มีนแล้วไอ้จอ240เฮิร์ตซ์มันเท่าไหร่วะ ที่มันออกมาใหม่
สองหมื่นอ่ะ
คือความถี่นี่หมายถึงไอ้นี่ไงภาพต่อวิอ่ะ
มึงไปซื้อ
ดีอ่ะเห็นถ้า
นี่ไง
240 เฮิร์ตซ์อ่ะ
เล่นพวก
พี่เบนซ์
CSGO นี่กระสุนมันดีอ่ะ
พี่กำลังรถบอกว่า 15 บาทต้องโทษบริษัท
มันจะเห็นดีกว่า
Wallet นะ
บอกว่าโทษบอกว่าโทษเขานั่นแหละบอกดิ
พระช่วยหน่อยพระช่วยหน่อย
ตัวไรตี้เต็มแล้วห่าช้าคุณตกรอบ
อะไรช้าอะไรผมอยู่นานแล้วผมไปรีเครื่องมาแค่ไม่ได้เข้าตีกันเอง
เอาเหรอ
เออ
โทษครับ
ไอ้นิวไอ้นิว
ไอ้เหี้ยนิวมึงมั่วจังวะโหล
อะไรอะไร
เออใช่ตามหลักมันต้องเป็นตี้ของไอ้เป็ดอะตี้เนี้ย
เออ
ดูดิผมบอกว่าจวน พี่แกก็จวนมาเลย
<laughs> โคตรโหด ขอบคุณครับ
ความเร็วเป็นของปีศาจเลยจ้ะกะ
มึงไม่เลวหรอกมึงเออมึงมามั่วอะไรมึงเนี่ยฮัลโหล
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นตี้ไอ้เป็ดอยู่
พูดอะไรก็บอกว่าเล่นด้วยแกก็ไม่พูดมาอะไร
ก็มันเต็มแล้ว
เออเดี๋ยวค่อย
ลงไหนลงไหน
ตาหน้าก็
เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ใครเขาเกี่ยวร่มกูมา
ลงเมืองใหญ่เลย
เรียบร้อย
เมืองใหญ่เลย
ตรงเมืองมีรถอยู่
เอ้ยตรงกลางเมืองมีรถอยู่ตรงเลยตึกส้มอ่ะ ข้างๆตึกส้มอ่ะ
เลยตึกส้ม
มีรถคลิปมีรถคลิป
ไม่ต้องไปเอาก็ได้ไม่ต้องไปเอามาลงหลังคาฟ้าหลังคาฟ้ามีรถจี๊ป
อ่ะ
ไม่ต้องไปลงน้ำไม่ต้องไปลง
โอ้โห
หลังคาฟ้ามีรถจิ๊บตรงไหนวะ
นี่ข้างล่างข้างล่างหลังคาฟ้า ไม่ต้องไปเอารถตำรวจ
เอาเฮียแล้ว
กูมาไหน
บอกไม่ต้องเฮียพูด
เฮ้ย หลังคาฟ้าก็พาลงหลังคาฟ้านี่อ่ะ
ไม่เคยฟัง แล้วใครไปลงตรงรถตำรวจอ่ะ โหล บังเหลืองใครอ่ะ
ไอ้ใครเนี่ยพาอยู่เนี่ย
ซิโลโนซิโลโน
เกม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 
ไปรับเกมนี้
มันตีโค้งไกลเกิน
มิน เฮ้ยมินมีรับพาหน่อยมินมีคนอยู่ข้างหลังไปเร็วไปมีคนอยู่ข้างหลังมีปืน
ไอเกมวิ่งกลับมา
เออหนึ่งหาปืนนี้ก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถตำรวจ
ได้ไหนกะ
เกมอยู่ใน market
มาเก็ตใหญ่
เออ
เอ้ยใครอยู่ตรงหลังคาฟ้าวิ่งกลับมาดิ
เฮ้ยเจอ AR แล้วเจอ AR แล้ว เย็ดโตเท่สุด
โอ้โหมีรถ
ฮัลโหล
โอเค
เฮ้ยนั่นน่ะรับใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยโหล่
พี ออกมาออกมาออกมา
เร็ว
ออกมา
ไปเร็วมันยิง
เกมไม่ใช่ว่าสกรีนเสร็จปุ๊บไม่ได้ยิงใครนะ
นิวอยู่ไหน
ๆเฮ้ย
ข้างหน้ามีคนนะระวังด้วย
นี่
ไอ้นิวอยู่ไหนนิว
อยู่หลังตี้เนี่ยอยู่หลังตึกใหญ่อะตึกใหญ่ที่เป็ดโดดตึกแตะตายอ่ะ
ใหญ่กลางเมืองนู่น นู่นไอ้เหี้ยดูดิแม่งไปลงไกลผาย
ไม่ตอนแรกมีคนได้รถกิฟต์นะตอนแรกแล้วขี่นี้อ่ะ
นั่นไอ้เกมอยู่ซ้ายมือ
เออเอออยู่ซ้ายมือ
ไปเจอกันไป
มาเลย
ฟาร์มก่อน
เหรอตีเต็มนะครับเหรอ
User joined your channel.
ทิ้ง AK ได้ใครไม่มีปืนอะทิ้ง
เต็ม
AK ตรงนี้นะ
มาไอเคมาทิ้งมา
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งอยู่หน้ารถ
พี่นิวเล่นอยู่ปะ
เล่นอยู่นะ
เต็มปะ ยังไม่เต็ม
อยู่ที่พระเนี่ย
เต็มเต็มเต็มที่เต็ม
ทำไมรู้สึกมันกระตุกกระตุกแปลกๆวะ
โอเค
นี่มี AR อยู่นะ
ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่มีปืนเลยว่ะกระเป๋าใหญ่ก็ไม่มี
นี่พี่ขอใหญ่
What the fuck มา
เป็ดโดนตึกโดนลาตี้
ไอ้เหี้ยกูกลัวไปเปิดรอบสองไอ้สัตว์แล้วแม่งจะเจ๊งไงไอ้เหี้ย
ไม่ลองไม่รู้พระ
แบบว่า
เกมครั้งแรกแล้วเกมโชคดีนี่เกมแบบอยากเปิดต่อแล้ว
เปิดแล้วแบบ
มิเช่
แต่ไว้ก่อนไว้ก่อนรอกองใหม่รอกองใหม่
โคตรเฟี้ยว
ไอ้เหี้ยไม่เปิดดีกว่าไอ้สัตว์ถ้าเปิดไม่ได้
เห
AR นี่แบบว่า
มือนบอซีเลย
ป้องเข้ามา
เฮ้ยไกลๆมีคนอะทาง AW อะ แม่งวิ่งมา
บอกเลยถ้าเปิด
ใคร
โคตรเท่ถือลูกซองมา
ไม่ได้ AR เนี่ยเศร้า
มีใครไม่ได้กระเป๋าใหญ่ปะ อยากได้ปะอยากได้ปะมีใครอยากได้กระเป๋าใหญ่บอ AK ก็เยอะเลยเนี่ยใครเล่น AK บอ
แป๊บนึงนะ
เล่นเอาทิ้ง
อ๋อกดผิด
ดู market ใหญ่กันยังอ่ะ
ใครวะมองอะไรพระ เท่ใช่ปะล่ะ
อะไรโอ้
ไม่เคย
โหดลาก
โหดลาบ คืออะไรภาษาอะไร
ได้เสื้อกันหนาวสูตร แม่งเปิดไม่ได้เสื้อกันหนาวเลย
เกมเอา หัวมาดิ
อยู่ไหนอะเอ๊ะอ๋อ
ไม่โคตรเฟี้ยว
วิ่งไปเลย
เอา เอาชุดทั้งมึงเลย
เอามาทั้งหมด
ทั้งหมดทั้งหมด
ชุดทั้งมึง
หัวด้วย
คืออย่างนี้
นะ
ไอ้เกาะใหญ่
ทำไมเกมรู้สึกเหมือนกูเปิดวีซิงไว้แน่เลย
เฮ้ยเอา AR มาด้วย AR
อ่ะ
โอ้ออกมาปุ๊บแปลงร่างเลยสัตว์
ลูกซองด้วย
แป๊บนึงนะ
ลูกซองด้วย
ปิด stream แป๊บนึง